สุดยอดมาก สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห ดีต่อใจเหลือเกิน สวยๆ ใสๆ ค่ะ นี่นะคะ ไล่ไปเลยค่ะ ไล่ไปเลยนะคะ โน่นอีกค่ะ โน่นอีกค่ะ โอ้ห้อยกันต่องแต่งต่องแต่งเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย นี่ ผลงานของเรานะคะ สุดยอดจริงๆ สุดยอดมาก สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห ดีต่อใจเหลือเกิน สวยๆ ใสๆ ค่ะ นี่นะคะ ไล่ไปเลยค่ะ ไล่ไปเลยนะคะ โน่นอีกค่ะ โน่นอีกค่ะ โอ้ห้อยกันต่องแต่งต่องแต่งเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย นี่ ผลงานของเรานะคะ สุดยอดจริงๆ